ปาดขี้ดินเอาไปปลูกผักแต่สิงามเนาะน่ะเนาะ กำลังลอกท่อระบายน้ำค่ะนี่ ท่อระบายน้ำมันตัน มันอุดตัน ฝนตกมามันบ่ไหล ดินมันเจิ่นลงท่อมันน้อยค่ะนี่ ต้องเอามือน้อยๆมาจกเนาะค่ะเนาะ น้อยๆมาจกออก ดอกพุด อันนี้ว่าน อันนั้นน่ะ นี่ว่านขี้ เขาเอิ้นว่านขี้ เหม็นเหม็นเนี่ยมันออกดอกมาเหม็นเหมือนขี้เลย ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบ จก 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 นายก รองนายกยืนสั่งงานอยู่ เสื้อสีฟ้า <laughs>
โอ้ มันเอาเสาปูนดันดินไว้
เสาขึ้นมาพี่เด้อ เสาขึ้นมาพี่เลย
ยับออกมา
เออ มีเสา มีเสาขึ้นมานำ มาแต่สิได้เสาอะ เสาอีหยังล่ะ เสาหลักหัวบ่ เออ หักบาดนี้ หักเกะเลย
เสาหักเพิ่นเอากันดิน
เพิ่นนี่เป็นตัวแทนบ่ เป็นตัวแทน อสม. บ่เพิ่นนี่
ตรงก็นี่แหละ มันอยู่ซื่อผ่านนี่แหละ ต้องตรงนี้ก่อนนะ พวกคนแบบตรง
โอ้ถนนสิบ่เจินบ่วันนี้คือเอาเข้าหลายแท้ ฮะ ถนน
จังว่าแหล้วผมว่ามันบ่แม่นนะมันน่าสิอันนี้
ฮะถนนสิบ่เจินบ่ คือเอาเข้าหลายแล้วมันสิบ่เจินบ่
ผมย้านถนนทรุดลงได้เหี้ยนี่
บ่ได้บ่ได้จะเอาเข้าไปหลายหลายเอา <laughs> พอละมั้งขุดลงไปโลดนั่น ไว้ถนนพังลงนี่เอาคืนยากได้เนี่ย ได้มาซ่อมอีกได้นี่ ดินมันแน่นแล้วเนาะมันลงแล้วมันสิเอายากอยู่เด้ อย่าขวานเข้าในล่ะเอาตรงๆมันอยู่นี่ล่ะปาดหอแต่ว่ามันสิอยู่เลิกเพราะว่ามันถมหลายเถอโพด
อืม
กว่าสิถนนอันนี้สิซ้ำนี้นี่ถมจักแม่นจักเถอ
รถจะมาที่เดิมไม่ได้
อืม
มาที่เดิมเลยนะ
เออฮอดละหั่นมันก็สิฮอดละ เพราะว่าแต่กี้มันบ่ได้ถมเด้ตอนวางท่อนั่นมันก็เลยเลิกบัดนี้
ย้านแต่ทางสุดยังว่าอย่าจกเข้าไปในเด้อ
อย่าจกเข้าในอย่าจกเข้าใน
สุดเด้
สุดแล้วอัน
ครับ
คอนกรีตก็แตะได้บาดนี่นะ
เออ
บัดนี้เห็นหน้าฝนแล้ว
เว้ยบ่ได้แล้วบ่ได้ คอนกรีตมันจะแตกเด้อ
บ่เห็น
แค่ในตรงนี้ข้างเนี้ย
หาเอาแนวมา
ย้านคอนกรีตน่ะนะย้านคอนกรีตมันดีน่ะ
ย่านคอนกรีตสุดน่ะนะ
สไลด์
ไปไสละเพิ่นล่าคือบ่ให้เพิ่นล่าลงซัวเบิ่ง
ถ้าเขาเห็นท่อแล้วเอาท่อมาต่อแล้ว
อสมไปทางใด
บ่พอต้องมาไปตรงนี้ก่อนแล้วบัดนี้บัดเดี๋ยวเขากลับมาสายนั้นเขาสิเห็นดอกว่าเขาอ่อนนั่นแล้ว
เขาจะเอาฟังนั่นก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้จะฟังนั่นก่อน
แต่ว่าหาทางเปิดน้ำเดี๋ยวนี้เปิดท่อเนี่ย เขาเห็นแล้วน้ำ ไหล มันจะเอาทางนั้นก่อนเราจะหาทางเปิดน้ำ เอาจังซี่ บ่เห็นแล้ว เอาไม้เฮ็ดจังซั่นละมันเอาอยู่นี่ละ ขอเป็นเฮ็ด บอกขวามานี้บัดนี้ใส่ท่อน้อยขวามานี้ เงินเบิดเดี๋ยวมันอบตเบิดอย่าไปขึ้นยาก
เออแม่น
บ่เห็นแล้วก็แล้วไป
ภาษีจ่ายทุกปีจะเอาไปใช้หมด
แล้วกวาด
<laughs> มาแค่นี้เองเนาะ
บ่เห็นก็คือบ่เห็นจบ
ยากพ่อ
มันอยู่
มากวาดปากท่อนี่ให้น้ำตัวนี้
เออให้น้ำมันไหลมาซะก่อน
เออเอามาบาดนี้ กวาดมากวาด
มาได้บ่นี่ เอายกไปที่รถนะฮะว่าจะเอากันดินไปอยู่
กันดินเอาไว้ทางกันดินก็ได้
ตัวนี้
มันเที่ยว
เอาขวดนามาเนี่ย
เอาขวดขวดบัดนี้เพิ่นบอกให้ขวด
น้ำตรงนี้ไป
ขวดออกขวดออกนั่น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  เอ้ยถือใส่มันก็แตะแล้วเด้อ
ไปข้างนั้น ขวดไปข้างนั้น
ออกความเห็นนำเพิ่นพี่น้องบ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อิหยังดอก โอ้ยใบเตยเนาะ เอาไว้เฮ็ดขนมแหน่เด้อใบเตย ใบเตยเอาไว้ทำขนมแหน่เด้อ
เกิดพอ เอาไปจกๆแบกๆพวกมันไปข้างนั้น
เออแยกเขาหน้าออกคนออกไปนะเพราะว่าเขาจะเทปูนไว้
เบียร์ลงหันเลยเบียร์ลงหันรถ
เอาละ
น้ำมันไหลไป
โอ้ยคันมีทองคำนี่บ่ได้ย่านเล่นดำๆนี่เนาะ
ไอ้ละจะมา
แย่งกันแล้วได้ล่ะนี่
ไอ้จะมา
ผู้หนึ่ง
ประชันเสืองไว้ดี
ว้ายผู้หนึ่งสิลงก็ดึงไว้แล้วนี่บ่ให้ลงแล้วนี่ดำๆ
เอาบ่ได้จักคนวัดบ่ได้บ้าน
โอ้ยทะเบียน ของตัวไม้จึงหาอย่างเลยเนาะ เอาไว้มัน
แล้วก็หาเบิ่งว่าอะไรมันเฮาบ่ลองมันเฮาบ่รู้เนาะว่ามัน
คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บัดนี้เฮาหาแล้วทุกคนสามารถมันหาบ่ได้แล้วกัน คงจะเห็นขวานมา